ค่ะ ก็จะมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ จากโจทย์นะคะคำตอบก็คือข้ององูก็คือทองแดงนะคะ เพราะว่าทองแดงเนี่ยเสียอิเล็กตรอนได้ยากที่สุดค่ะ แล้วก็มีค่า E เซลล์มากที่สุด จึงไปเร่งให้เหล็กผุกร่อนเร็วขึ้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือตอบงองู เพราะว่าจากแผนภาพที่กำหนดให้นะคะ X เป็นแอโนดและ Y เป็นแคโทด ดังนั้นขั้ว X มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าขั้ว Y และครึ่งเซลล์ทางขวามือเนี่ยเกิดปฏิกิริยา reduction ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ สิบหก นะคะ ทำไมถึงตอบข้อขอไข่ จากสมการแรกนะคะ เห็นว่า A เนี่ยให้อิเล็กตรอนได้ง่ายกว่า B ดังนั้น B จะไม่ทำปฏิกิริยากับ A บวกค่ะ แล้วจากสมการต่อไปที่เขียนมาเนี่ยนะคะ แสดงว่า C ให้อิเล็กตรอนได้ง่ายกว่า D D จึงไม่ทำปฏิกิริยากับ C บวกค่ะ ข้อ สี่สิบสาม นะคะ ทำไมถึงตอบข้ององู เพราะ ซี ยู สองบวกนะคะ ในสารละลาย ซี ยู เอส โอ สี่ นะคะ และ เอส เอ็น สองบวกในสารละลาย เอส เอ็น เอส โอ สี่ ชิงอิเล็กตรอนได้ดีกว่า เอฟ อี สองบวก ดังนั้นนะคะ ซี ยู สองบวกและ เอส เอ็น สองบวกจึงสามารถออกซิไดซ์ เอฟ อี ให้กลายเป็น เอฟ อี สองบวกได้ค่ะ ต่อไปข้อ สี่สิบ นะคะ ตอบขอไข่ เพราะว่าโครเมียมนะคะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าเหล็ก ทำให้เหล็กผุกร่อนก่อนค่ะ แล้วก็ข้อ ห้าสิบสี่ นะคะ ตอบงองูเพราะว่าโครเมียมจะเสียค่าใช้จ่ายให้ สี่จุดสอง คูณ ยี่สิบ นะคะ เท่ากับ แปดสิบสี่ บาทต่อเดือน ซึ่งใช้ต้นทุนน้อยที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อ ห้าสิบเจ็ด นะคะ เราจะแทนสมการเป็นสมการที่ หนึ่ง สอง สาม เรียงกันมาเลยนะคะ เราจะนำสมการที่ สอง บวกสมการที่ สาม E ศูนย์เซลล์จะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับสมการที่ หนึ่ง นะคะ E ศูนย์เซลล์เนี่ยจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ รวมกันจะเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นจะตอบข้อที่ หนึ่ง นะคะ ก็คือข้อกอไก่ ต่อไปนะคะ ข้อ ห้าสิบแปด เราจะเอา E ศูนย์เซลล์เนี่ยนะคะ มาลบกัน จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อ หกสิบ ก็จะตอบงองู เพราะว่าเราจะเอา E ศูนย์เซลล์นะคะ เท่ากับ E ศูนย์เซลล์แคโทดลบ E ศูนย์เซลล์แอโนด แล้วก็จะแก้สมการนะคะมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายนะคะก็คือ สองจุดสามแปด โวลต์ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบแปด ตอบขอไข่นะคะ เพราะว่าครึ่งเซลล์ เอ็ม จี กับ เอ็ม จี สองบวกเนี่ยมีค่า E ศูนย์เซลล์ต่ำกว่าครึ่งเซลล์ จี เอ กับ จี เอ สามบวกนะคะ ดังนั้นเมื่อต่อกันเป็นเซลล์กัลวานิกเนี่ยครึ่งเซลล์ เอ็ม จี กับ เอ็ม จี สองบวกจะเกิด ออกซิเดชัน ส่วนครึ่งเซลล์ จี เอ กับ จี เอ สามบวกจะเกิด reduction ค่ะ ส่วนข้อ สิบเจ็ด นะคะ เราจะดูที่ความต่างศักย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจะตอบข้อกอไก่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเก้า และข้อ ยี่สิบ นะคะ ใช้หลักการเดียวกันก็คือดูที่ E ศูนย์เซลล์นะคะ หน้าต่ำหลังสูงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบเก้า เลยตอบข้อคอควายนะคะ ส่วนข้อ ยี่สิบ เนี่ยตอบข้อ สอง ค่ะ ส่วนข้อ ยี่สิบสาม นะคะ เราก็จะมาดูว่าความต่างศักย์อันไหนเนี่ยมีค่าสูงที่สุด ก็คือตอบข้ององูนะคะ เพราะว่ามีความต่างศักย์ที่สูงที่สุดค่ะ ส่วนข้อ ห้าสิบเก้า นะคะ เป็นข้อสุดท้ายของเราเนี่ย ก็จะตอบกอไก่นะคะ เพราะว่าเราเอา E ศูนย์เซลล์มาลบกัน แอโนดกับแคโทดนะคะ ก็จะได้เป็น สองจุดเจ็ดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอบข้อกอไก่ค่ะ